พี่ทินสวัสดีครับ บอกกันมาไอ
โอเค
เออ
เฮ้ยครับเฮ้ยครับ
โปรทินโปรทิน พัก โอ้ยลืมเห็นพี่หนึ่งพี่หนึ่งสวัสดีครับ พี่หนึ่งเกียร์ใส่ตัวเนี่ย เรียบร้อย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ นี่หัวระเบิดมือนี่ละแก้แค้น
อันนั้นเพื่อนเนี่ยเด็กน้อยอยู่ฝั่งนั้น
ครับโอ้ยบอลน้อยไม่เจอกันนานเลยถ่ายรูปถ่ายรูป ออกครับออกออกออก4-3โอ้โหเอ101ป๋าลูมีเหลี่ยมไหมครับวันนี้ อุ้ยเดินทางจากสุรินทร์เลย
บริจาคแล้วครับผม
เจ้าของสนามอะไรนะ นี่ผมจำได้อยู่ผมเคยไป
เฮ้ยผู้ช่วยมึงมาเลยแอดมินรีชาเขาถามหามึงอยู่เนี่ย
เออมาเร็วๆครูโชคหัวระเบิดอยู่ไหน
สนามแล้วเนี่ยแอดมิน
รอแล้วนี่ มาเลยเจอหัวนรกหน่อย มาด่วนเลยเนี่ย
เตะมาได้ก็มา เป็นกำลังใจให้แอดมินเนี่ย
มันหนีกันไม่ออกหรอกมา
แอดมินบอกว่าหนีกันไม่ออกหรอก
เลย แล้วก็ กลัวทำไม
เอาโอเคเพื่อนโอเค
แหมมาโหแม่
จะมามือตกแต่ท่าน แต่ว่ามืดตั้งแต่บัดนี้
เดี๋ยวเรามายืนข้างแอดมินรีชาร์ปนะครับ
ครับผมมายืนข้างผมเลยครับ
รีชาร์ปนะครับมาไลฟ์สดนะครับ
ครับผม
ติดตามแอดมินรีชาร์ปนะครับ
<laughs> โอ้คือมืดแต่บัดนี้อันนี้ จะไปยังใครวีโอนอกรายการ เดี๋ยวจะใช้เครื่อง
เทหยอดนะครับไม่ผ่านนะครับ บอลน้อยตีครับตรงนี้ไม่ผ่านพี่เปิ้ลนะครับตักมาทางขึ้นมาเทตีไม่ผ่านบอลน้อย บอลน้อยโอ้โหความเร็วนะครับ มาที่พี่เปิ้ลนะครับ ยกมา โอ้พี่เอไม่โดนครับลูกล้นครับมา
อ้าวสวัสดีทุกท่านนะ
นิดเดียวอีกแล้วโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ
เกี่ยวไม่อยู่นะครับ
เอาแล้วครับ เราอยู่ที่สนามป่าชาตินะฮะ ภาพ ชัดเจนหรือเปล่า
5-4
มัวไปหน่อยนะฮะไม่เป็นไรนะครับ
นี่เพจ
เพจแอดมินรีชับครับตะกอครับ ป้าเก่าให้โอ้โหเอละเอ็ด แม่ไม่ผ่านนะลูกนี้นะครับฝั่งทางนี้เป็นบ้านมะขามนะครับอย่างเจ้าแกนนะฮะแล้วก็บอลน้อยนะครับ ว่าไงเปิ้ลร้อยเอ็ดโยกเข้ามาเอปักเขาให้ยังอยู่ฮะบอลน้อยแม่นั่นจริงๆบอลน้อยโอ้โหออกหน้าขวาลูกนี้เรียบร้อยฮะ ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวแน่นอนครับถ้า ตีแบบนี้นะครับเจ้าบอลน้อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
โอ้นะครับ แม่ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมผ่านเพจแอดมินชาร์ปนะครับ
จะ
เดี๋ยวคู่ในรายการเราจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะฮะไลฟ์สดให้ชัดเจนโอ้โหแย่งฮะ
น้อยนะครับ
แม่แย่งนรกบ้านประขามโอ้โหยังอยู่ฮะแม่ร้อยเอ็ด เหนียวจริงๆโอ้โหบอลน้อย นี่แหละครับคืนระดับแนวหน้าของประเทศนี่นะครับ
แล้ว
คือต้องบอกว่า50-50ไม่ลงเลยครับ
นะครับปรากฏสยามนะครับ เดินทางมาหรือยังเนาะบุรีรัมย์นะครับ
โอ้โหว่าไงเปิ้ลโยกเอป้าเก่าให้โอ้นี่ครับหัวเวอร์ฮะ เวอร์นรกจริงๆ
4-8นะครับ
4-8ซ้ายเองอยู่ฮะ
4ช่วงก่อนครับ
ขีแกนยก บ้านมะขาม
บ้านมะขามตีดีมาก
ตีแรงมากตีดีมากมากเลยครับ
คนไหนนะครับ บัวขาวน้ำมวยนะ
ปักโอ้โห ยังอยู่ฮะ เรียบร้อยครับลูกนี้ฮะ
ผมบอกให้เขาสนามนั้นเลยครับ ไอสนาม อยู่สุรินทร์งั้นครับบอกให้เขาไปทางนั้น9-4นะครับ บ้านมะขามขึ้นนำ5ช่วงครับ เปิดยกมาพี่เอ้ย
โอ้โห
ไม่อยู่นะครับตรงนี้
เดี๋ยว ฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นน่าจะชัดกว่านะก็เก่งสุรินทร์ชัดไหม ชัดดีนะ ของผมใช่แล้ว เป็นฝั่งกันเนาะฝั่งนู้นชัดนะ
เปลี่ยนเป็นแม่พี่เอนะครับ
โอ้เอร้อยเอ็ดอ้าวบอลน้อยโอ้โหนั่นจริงๆแก้ไขไปเอหนึ่ง
เล่นเองนะครับ
ชงมา เอ้าเรียบร้อยฮะแม่มาด้วยไฮไลท์หัวทองครับ เอร้อยเอ็ดโอ้โหง่ายๆฮะเจ้าแจนยกขึ้นมาหัวเสาเรียบโอ้พี่เปิ้ลนะยังอยู่ฮะแม่ยก ยกสวยมากเลยครับลูกนี้ แม่ได้เฉยฮะ โอ้โห มันไม่ แล้วเราอยู่กับดาบตานะครับนี่นะ ลูกเสิร์ฟอันตรายมาก <laughs> โอ้โหยังอยู่ฮะเอร้อยเอ็ดยกเข้าไป แม่หน้าขวายังอยู่ฮะเจ้าแกนยกเข้ามาหัวเสาลูกนี้สวยเหลือเกินเอ้าเปิ้ลนี่แหละครับ เปิ้ลเอเอ้านี่ โอ้โหเสียดายลูกเกี่ยวพี่เปิ้ลจริงๆฮะพี่ <laughs> นะครับลูกนี้แม่ไม่น่าเลยฮะ10-5เอลากเล่นเอง อักโอ้โห โอ้ โอ้โห มีสีสันของป่าชาติด้วยครับ ว่าไงตัดไปบอลน้อยอยู่ยก เอา
เขาว่าเอียงก่อน
โอ้โหเปิดไฟแล้วฮะนี่ ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนนะฮะโอ้โห ชัดเจนแล้วนะครับ
ครับบอกว่าอย่างนี้การมันนี่ เตะพอข้อสามลูกแค่นี้
ยกเข้ามาเอาเอยังอยู่ยก ปักเข้าให้ พี่เอครับแป๊บนึงนะผมจะดูสกอร์7-10ว่าไงบอลน้อยโอ้โหเปิดยกเข้ามาโอ้โหยังอยู่ฮะเอโอ้ โหไม่ทันนะพี่เอฮะ ลูกนี้นะครับเสียดายฮะ10-7ครับ มาไงตัดหน้าขวายังอยู่ฮะพี่เปิ้ลยกเข้าไปเอร้อยเอ็ด โอ้โห ยังอยู่เฉยฮะบอลน้อย ว่าไงพี่เปิ้ลโอ้โหหลังเท้ายกเข้าไปเอโอ้โห ยังอยู่เฉยฮะ โอ้โห บอลน้อยร้องจากเลยฮะลูกนี้ น่าจะเป็นแต้มฮะ โอ้คุยกันแล้วฮะเอเปิ้ลฮะคู่หูร้อยเอ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟเข้ากลางยังอยู่ฮะเจ้าแกนยกเข้ามา ลูกนี้ไม่ได้รับเลยครับ 10-7ครับ ว่าไงยังอยู่ครับพี่ โอ้โหแก้วแกนยังอยู่เป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ โอ้โหเป็นแต้มครับ แม่ยกไหลเข้าหัวเน็ตดีจริงๆนะ สวัสดีครับ แม่ต้องใส่รองเท้าแหละ ต้องใส่รองเท้าแล้ว
ใส่ชื่อใส่เตียวใครนะครับ
โอ้ คู่เรานี่แน่นอน
เฮ้ยเก๋อยู่นั่น
ฮะ
เก๋อยู่นั่น
เราคู่ เชื่อพี่ไม่มีใครยกได้เท่าพี่หรอก ให้เองเตะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ พี่ยกให้เองเตะได้ เฮ้ยสบายเลย กินได้เลยขายคุ้ม